ตำบลด่านทับตะโก อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ดำเนินงานโครงการ ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ใน 3 มิติ ดังนี้ มิติด้านความมั่นคง ประชาชนตำบลด่านทับตะโก ประกอบอาชีพทำไร่อ้อย ไร่มัน และปลูกผักสวนครัว มีการแปรรูปอาหารเพื่อยืดอายุการเก็บอาหาร และเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ มีการแบ่งปันอาหารในตำบล เหลือก็ขาย ในพื้นที่ตำบลด่านทับตะโก มีศูนย์การเรียนรู้ 2 แห่ง เป็นการทำเกษตรผสมผสานที่ปลอดภัย มีการออมเงินในรูปแบบฝากธนาคาร ซื้อสลาก และออมเงินกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต มีการจัดกิจกรรมเพื่อบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เป็นประจำทุกปี เพื่อให้เกิดความรัก ความสามัคคีของคนในตำบล การยึดหลักประชาธิปไตย โดยการจัดเวทีประชาคม การจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน และจัดทำแผนพัฒนาตำบล โดยใช้ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน จปฐ. และข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้าน กชช 2 ค มาวิเคราะห์ข้อมูล และเปิดโอกาสให้ประชาชนในชุมชนได้มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาชุมชน มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ส่งเสริมป้องกันลดละเลิกอบายมุขและยาเสพติด โดยขับเคลื่อนผ่านโรงเรียน ชุมชน และกองทุนแม่ของแผ่นดิน มิติด้านความมั่งคั่ง คณะกรรมการศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอจอมบึง มีการจัดประชุมเพื่อร่วมกันวิเคราะห์และวางแผนการแก้ไขปัญหาความยากจนทุกมิติ โดยมีคณะกรรมการระดับตำบล ติดตามและสนับสนุนครัวเรือนยากจนอย่างต่อเนื่อง ตำบลด่านทับตะโก มีกองทุนชุมชน ได้แก่ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจำนวน 5 กลุ่ม โครงการแก้ไขปัญหาความยากจนจำนวน 4 หมู่บ้าน กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองจำนวน 20 หมู่บ้าน และกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อให้ประชาชนได้กู้ยืมไปประกอบอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ ตำบลด่านทับตะโก มีกลุ่มอาชีพผลิตภัณฑ์โอท็อป และกลุ่มวิสาหกิจจำนวน 4 กลุ่ม ทำให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้น สร้างความเข้มแข็งให้ชุมชน ตลอดจนมีการจ้างงาน มิติด้านความยั่งยืน ตำบลด่านทับตะโกมีศูนย์เรียนรู้ชุมชน เสริมสร้างการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ 2 แห่งได้แก่ ศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่ รูปแบบโคกหนองนา บ้านโป่งแก หมู่ที่ 17 ตำบลด่านทับตะโก และศูนย์ต้นแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ บ้านหนองครก หมู่ที่ 19 ตำบลด่านทับตะโก ซึ่งศูนย์เรียนรู้มีการดำเนินกิจกรรมฐานเรียนรู้ต่างๆ มากมาย โดยมีนักเรียนนักศึกษาและคนในชุมชน นอกชุมชน มาศึกษาเรียนรู้ปีละไม่ต่ำกว่า 200 คน ด้านการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ การส่งเสริมให้คนในชุมชนมีการคัดแยกขยะ การทำธนาคารขยะ การทำถังขยะเปียก การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ การทำปุ๋ยหมัก และทำธนาคารน้ำใต้ดิน ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการพึ่งตนเอง ตำบลด่านทับตะโก มีแหล่งเรียนรู้และปลูกพืชสมุนไพร วิสาหกิจชุมชนกลุ่มปลูกพืชสมุนไพรด่านทับตะโก หมู่ที่ 13 เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการปลูกพืชสมุนไพร ผลิตภัณฑ์แปรรูปสมุนไพร และศูนย์เรียนรู้การทำเกษตรผสมผสานจำนวน 2 แห่ง มีหน่วยงานต่างๆ ให้การสนับสนุน และให้ความร่วมมือในการพัฒนาชุมชนให้เกิดความยั่งยืน
ครับสำหรับผมนะครับในด้านยาเรื่องยาเสพติดนะครับก็จะ บูรณาการร่วมกับ องค์กรภาคี ต่างๆนะครับ แล้วก็ ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านผู้ช่วยแพทย์สารวัตรนะครับ ที่จะ นำตัวผู้ ที่เดินทางผิดนะครับ เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับ ยาเสพติดนะครับ ให้กลับมานะครับมีความรู้นะครับเรื่องในด้านพิษภัยในด้านยาเสพติดนะครับ แล้วก็จะอธิบายว่าในยาเสพติดเนี่ยมันมีพิษภัยแบบไหนอย่างไรนะครับ แล้วก็ ขอให้เข้าถึงนะครับครอบครัวนะครับของผู้ ซึ่งเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ แล้วก็จะนำ ตัวผู้ที่เสพยาเสพติด มาเข้ากระบวนการนะครับบำบัดฟื้นฟู และก็ให้ทางครอบครัวนำกลับเข้าไปสู่สังคมเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งในรอบปีที่ผ่านมานะครับหรือ2ปีที่ผ่านมานะครับก็มีโครงการตำบลยั่งยืน ของ ตำบลด่านทับโกนะครับแล้วก็มีหมู่บ้านที่ นำร่องนะครับก็คือหมู่ที่11บ้านเกาะมะสางซึ่งได้ทำโครงการไปแล้วแล้วก็สำเร็จผลเป็นอย่างดี
โครงการกิจกรรมที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอจอมบึง ได้ดำเนินกิจกรรมในตำบลด่านทับตะโกนะครับก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับการเรื่องการสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับโครงการ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับเราก็ได้ส่งเสริมให้ทางหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ ประชาชนในหมู่บ้านนะครับในตำบลนะครับดำเนินการกิจกรรมเกี่ยวกับการปลูกผักสวนครัว นะครับเพื่อใช้บริโภคในครัวเรือนเหลือก็แบ่งปันนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีขยายผลไปสู่พื้นที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะนะครับปลูกไม้ยืนต้นไม้ที่กินได้นะครับไว้แบ่งปันกันในหมู่บ้านในชุมชนในตำบลนะครับนอกจากนี้ก็จะมีโครงการ เกี่ยวกับพวกเลือกทุนชุมชนนะครับทุนชุมชนเกี่ยวกับโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนกขกจนะครับหมู่บ้านละ 280,000 นะครับแล้วก็มีเรื่องของ กองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับมีกิจกรรมที่จะทำ อยู่ใน ตำบลด่านทับตะโกนะครับนอกจากนี้ในเรื่องของโครงการ โคกหนองนานะครับศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา โมเดลนะครับก็ในพื้นที่ตำบลด่านทับตะโกก็จะมีอยู่2จุดนะครับจุดแรกก็คือหมู่ที่17นะครับตำบล ด่านทับตะโกนะครับก็จะเป็นของท่านผู้ใหญ่สมควรทองบางหลวงนะครับแล้วก็จุดที่2ก็ได้แก่หมู่ที่19นะครับตำบลด่านทับตะโกนะครับก็จะเป็นของคุณอดิศักดิ์ ขอเจียมนะครับก็เป็นศูนย์เรียนรู้ที่เอาไว้ถ่ายทอดองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับศาสตร์พระราชาต่างๆให้กับประชาชนในพื้นที่ได้เข้ามาศึกษาดูงานนะครับแล้วก็นำไปใช้ปรับใช้ในชีวิตครับผม
ครับในส่วนของการดำเนินงาน ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับในส่วนของตำบลด่านโกนะครับในภาพรวมเนี่ยครับตำบลด่านโกเนี่ยก็ แบ่งเป็น2องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่จะขับเคลื่อนงานร่วมกับทางท้องที่ก็คือชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสตรีอสมนะครับรพสตแล้วก็ สถานศึกษาในพื้นที่นะครับ ก็ในบทบาทขององค์การบริหารส่วนตำบลด่านโกนะครับ ก็มีพื้นที่รับผิดชอบอยู่ 20 หมู่บ้านนะครับ ก็มีพื้นที่ 172 ตารางกิโลเมตร ซึ่งก็จะมีอีกหนึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือเทศบาลตำบลด่านโกนะครับ มีพื้นที่อยู่ 4.5 ตารางกิโลเมตร ก็จะมีพื้นที่ประมาณ 2 หมู่บ้านนะครับ ก็อบตนี่ก็จะเป็นพื้นที่ครอบคลุม ที่อยู่โดยรอบพื้นที่ของเทศบาลตำบลด่านโกนะครับ แต่อย่างไรก็จะขับเคลื่อนงานร่วมกันนะครับ ในส่วนของอบตด่านโกที่ขับเคลื่อนงานในตำบลเข้มแข็งนะครับ ก็ ใน ด้านการดำเนินงานเนี่ยก็จะขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมนะครับ ภาคีเครือข่ายในพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลตำบลด่านทับโกนะครับ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลด่านทับโกนะครับ กลุ่มสตรีอสมนะครับ แล้วก็ยังมีสถานศึกษา แล้วก็หน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานีอนามัยหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ยก็คือจะขับเคลื่อนงานร่วมกันตั้งแต่เริ่มกระบวนการวางแผนเนี่ยก็จะเป็นการประชาคมเนี่ยในส่วนของการดำเนินงานเนี่ยเริ่มตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐานเนี่ยก็จะมีเรื่องในส่วนของถนนไฟฟ้าสาธารณะประปานะครับ ก็ในส่วนโครงการเด่นๆเนี่ยก็จะมี โครงการ แก้ปัญหาภัยแล้งนะครับ จัดหาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลด่านโกนี้ก็จะมีโครงการบริการ น้ำประปาดื่มฟรีนะครับ ตามพระราชดำริเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราได้โครงการมาจาก โครงการในส่วนของที่มาสนับสนุนเราเนี่ยเป็นโครงการมาจากพระราชดำรินะครับ ก็จะมีแหล่งน้ำที่ดำเนินการให้บริการประชาชนเนี่ยในส่วนของบริเวณที่ตั้งเนี่ยหน้าสำนักงานอาคาร องค์การบริหารส่วนตำบลด่านตะโกนะครับ ในการส่งเสริม ชุมชนหมู่บ้านเข้มแข็ง ก็ในส่วนของหมู่ที่3บ้านไทยปะก็จะมีการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแก่งไทยปะหมู่ที่13นะครับตำบลด่านตะโกนะครับ ในส่วนของ การส่งเสริมนี้ก็จะขับเคลื่อนร่วมกับหมู่บ้านนะครับ แต่จะมีหลายมิตินะครับสำหรับหมู่13บ้านไทยปะ ซึ่งก็ได้รับรางวัล หมู่บ้านดีเด่นนะครับ ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ตำบลด่านตะโกนะครับ ในด้านมิติของตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มั่นคง มั่งคั่งยั่งยืนนะครับ ก็ จะเป็นการขับเคลื่อนงานร่วมกันนะครับ ระหว่างภาคีเครือข่ายในพื้นที่ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลด่านตะโก เทศบาลตำบลด่านตะโก กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลด่านตะโกนะครับ สถานีอนามัยรพสตและสถานศึกษา รวมทั้งกลุ่มสตรีอสม แล้วก็ภาคีเครือข่ายต่างๆในเขตพื้นที่นะครับ ก็ ที่ผ่านมานะครับ ก็ดำเนินงานสอดรับด้วยดีกัน เสมอมานะครับ ในส่วนนี้ก็ ที่สำเร็จได้ทุกวันนี้เพราะว่าเกิดการเชื่อมโยงระหว่างหน่วยงาน แล้วก็ บทบาทหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานเนี่ยทุกหน่วยงานก็รับผิดชอบ แล้วก็กรณีมีปัญหาต้องการพัฒนาหรือ ต้องการที่จะ ดำเนินการในส่วนใดเนี่ยก็จะมีการประชุมเพื่อประสานงาน แล้วก็ แบ่งบทบาทหน้าที่รับผิดชอบกันในส่วนนี้นะครับ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในตำบลด่านตะโกนะครับ ให้ เกิดตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มั่นคงมั่นคงยั่งยืนครับ ขอบคุณครับ